สีพุ่มนี่แหละ โอเค
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรา ออกมานอกบ้านนะคะ เรามาบ้านญาติ มาบ้านแม่เพนนะคะ วันนี้ จะมาเทปูนช่วย แม่เพนนะคะ แล้วก็จะมาทำไฟที่บ้านให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูบริเวณรอบๆบ้านแม่เพนกันนะคะ ทุกคนดูร้อนมาก ไปดูกันเลยค่ะ ดู จ้า คนดู เขานอนแช่น้ำนะคะทุกคน อ้วนมาก อันนี้เป็น ควายที่บ้านแม่เพนนะคะ ที่เรามาเทปูนช่วยแล้วก็มาทำไฟให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดู บวกควาย นี่ค่ะดู ตัวเล็กก็มีนะคะ เดี๋ยวเดินไปดู บรรยากาศรอบๆบ้านแม่เพนนะคะ วันนี้ก็ มี
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆบ้าน
เห็นไหม
แม่เพนนะคะ ที่เรามาถ่าย
นอนพักผ่อนเคี้ยวเอื้องนะคะ
อันนี้ก็จะไป ดูควายนะคะกำลังนอนเคี้ยวเอื้องอยู่นะคะ
นี่
ทุกคนนี่
ดู
ถึงเวลาเที่ยงแล้วนอนพักผ่อนนะคะ สบายใจอยู่ที่ใต้ร่มไม้ อากาศดีนะคะ และลมก็พัดตลอดเวลานะคะวันนี้สบายใจจริงๆ
นอนเคี้ยวเอื้องนะคะ พักผ่อนตอนเที่ยง ไปดูเตา อันนี้จะเป็นเตานะคะ เตาดิน เตาใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน เราเคยไม่แน่ใจว่าเคยถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูหรือเปล่า แต่เมื่อนานมาแล้วนะคะ น่าจะไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วนะคะ คลิปที่เรามาเอาขี้ควายก็มาเอาที่บ้านแม่เพนนะคะ นี่ เตาผี ก็ไม่ใช่เตาผีนะคะ อันนี้เป็นเตาอบเตาดินนะคะ ใหญ่มาก ดู อันนี้น่าจะปิดเตาไปแล้วหรือว่ายังไงเราดู ใหญ่มากนะคะ เปิดทีหนึ่งนี้ได้เป็น 30-40 กระสอบเลยนะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะทุกคนนี่ แล้วก็ นี่นะคะ อยู่ทนอยู่นานนะคะ นี่แม่เพนก็ขายถ่านด้วยนะ ดู อันนี้กองฟืนนะคะ กองฟืนก็จะขน ก็จะปาไว้เรื่อยๆนะคะ บางทีเราก็มาช่วยนะคะ บางทีเราก็เอาเลื่อยของเรามาตัดช่วยแล้วก็แบ่งถ่านกันนะคะ นี่ เป็นกองฟืนที่ขนมาไว้เรื่อยๆนะคะ เผาได้ตลอดปีนะคะ แล้วก็ ขายถ่านได้ตลอดนะคะ ถ่านกระสอบหนึ่งก็ขาย200นะคะ 200 180 170แล้วแต่ราคาขึ้นลงนะคะ ดู วันนี้บรรยากาศดี ดีมากๆเลยนะคะ ลมนะคะ เหมือนฝนจะตกแต่ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ดู เดี๋ยวจะพาไปเดินดูควายตัวเล็กกำลังกินหญ้านะคะ ไม่นอน ดูกัน ฟืนเยอะมาก ดูสิ ไม้เยอะมากนะคะ นี่ ไม้เผาถ่าน อ้าว <laughs> หันมามองเราแล้วทุกคนดู เราอยากเลี้ยงมากเลยนะคะ เราอยากได้มาเลี้ยงมากเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราหญ้ามันเยอะนะคะ หญ้าเยอะแล้วมันไม่มีสัตว์มากิน ถ้าเรา มีซื้อวัวซื้อควายมาเลี้ยงมันก็จะดีมากนะคะทุกคน นี่ มันจะเล็มกินจนหมดเลยนะคะ ดู แล้วอ้วนมาก อยากได้มาเลี้ยงอยู่นะคะ แต่ว่า ยังไม่มีตังค์ซื้อนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องท้าวอาร์ตหัวหญ้าเกษตรกันเยอะๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พามาดูบรรยากาศรอบๆบ้านแม่เพนนะคะ ระหว่างรอรถปูนมา มาดูนี่ตรงเป็นบริเวณที่ เทปูนนี่นะคะ เฮ้ย มีมะม่วงด้วย โอ้ย เจอแล้วหนึ่งลูก มีมะม่วงด้วยนะคะ สองลูก เสียโจร ถ้ากินส้มนะคะทุกคน
มาแล้วค่ะ มาแล้วรถปูนมาแล้ว หลังจากที่รอ1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าไม่มีธุระจำเป็นเราก็ไม่ขึ้นมานะคะ อันนี้พ่อเขาโทรบอกว่าให้มาช่วยหน่อยนะคะ เพราะว่าสั่งปูนซีแพคมาเทแล้วมันไม่มีคนช่วยเกลี่ยปูนนะคะ เราก็เลยขึ้นมาช่วยแล้วก็ ถือถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้าน นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ปกติจะอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกมาข้างนอกนะคะ อากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราถ่ายนะคะ วันนี้อากาศดีแล้วก็ลมพัดเย็นสบายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทออานหัวหญ้าเกษตรด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องมือใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ